กินกันเต็มที่เลยนะ มือเนี้ยฉันเลี้ยงเอง ว่าจะฉลองตำแหน่งผู้จัดการใหม่ซะหน่อยอ่ะ
โอ้ยชมไม่เจอกันแค่แป๊บเดียวจะได้เป็นผู้จัดการแล้วเหรอ
แน่นอน ว่าได้แกเหอะทรายไม่เจอกันตั้งนานนี่เป็นพนักงานขายเหมือนเดิมวะเนี่ย
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ตามมีตามเกิดนั่นแหละ ก็ฉันเรียนไม่เก่งเหมือนชมนี่ เผลอแป๊บเดียวอ่ะนี่เป็นผู้จัดการแบงค์แล้ว
คนเราก็ต้องรู้จักพัฒนาป่ะ จะมาดักดานแบบเดิมได้ยังไง
จ้า ฉันยอมจ้าคนอะไรจะเก่งไปซะทุกเรื่อง
ก็นิดนึงอ่ะ
ดีใจด้วยนะชม
ใจจ้ะ เออแล้วเธอเบล
ฉันก็พอจะมีแววกับเขาบ้าง เดือนหน้าฉันก็จะได้บรรจุเป็นข้าราชการแล้วนะ
หรอ โอ้โห เก่งเนอะ อดทนเป็นพนักงานสัญญาจ้างมาตั้งหลายปี
ใช่
นี่ถ้าเป็นฉันนะ ไม่ทนตั้ง4-5 ปีแบบแกหรอกฉันคงบินไปไกลแล้วแหละ
เอาน่าแต่มันก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะชม กว่าจะได้บรรจุข้าราชการ พ่อแม่ฉันภูมิใจมากเลย
หรอ
พ่อแม่ฉันนะดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะชม
ดีใจกับเบลด้วยนะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะเบล
โทษทีนะที่มาสายอ่ะพอดีติดลูกค้าอยู่อ่ะ
มามานั่งก่อนมา
โหยเฟิร์ส โถยเฟิร์ส เป็นแค่พนักงานขายผ้าม่านทำไมมาบอกว่าติดลูกค้า นี่ถามจริงเหอะ นี่แกติดลูกค้าหรือว่าเหยียบผ้าม่านอยู่กันแน่เนี่ย มาถึงก็ป่านเนี้ย จนเขาจะกลับกันหมดแล้วนะ
โอ้ยชม เธอก็พูดเกินไป มาเราสั่งขนมกินกันดีกว่า
นี่ จะสั่งอะไรก็เต็มที่เลยนะ มือนี้ฉันเลี้ยงเอง ว่าจะฉลองตำแหน่งผู้จัดการใหม่ซะหน่อยอะ
โหได้เลื่อนตำแหน่งอีกแล้วเหรอ เก่งที่สุดก็ยายชมเพื่อนฉันเนี่ยแหละ ดีใจด้วยนะ
ขอบใจจ้ะ
หูยชม น่าอร่อยจังเลยอ่ะ แพงไหมเนี่ย
ก็นิดหน่อยอ่ะ ไม่เท่าไหร่หรอก กินกันเต็มที่เลยนะ มามามา
ลุย
ร้านนี้บรรยากาศดีเนาะ ลมลื่นดีด้วย
ดอกบัวดอกใหญ่มากเลยอ่ะ
ชม เมื่อกี้เท่าไหร่หรอ พวกเราจะได้ช่วยกันออก
ใช่ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเลี้ยงฉลองตำแหน่งใหม่
อุ๊ยชม เปลี่ยนรถใหม่อีกแล้วเหรอ เจอแต่ละทีเนี่ยรถไม่เคยซ้ำกันเลยนะ
แหม ใครจะเหมือนแกล่ะเยทรายขับคันเดิมมากี่ปีกี่ชาติแล้วเนี่ย
แหม ก็มันยังดีอยู่เลย สตาร์ทปุ๊บติดปั๊บ สภาพบางเดิม บางจนจะผุหมดแล้วเนี่ย
แหม ฉันกล้าพูดเนาะ แล้วเธอล่ะเบลโบกแท็กซี่มาเหมือนเดิมมะเนี่ย
เออ ก็โบกแท็กซี่ไปก่อน เดี๋ยวอีกวันสองวันก็รู้แล้วนะว่าฉันจะกู้ซื้อรถผ่านไหม ก็ถ้าฉันกู้ไม่ผ่านนะฉันก็ต้องมาเป็นเด็กโบกแท็กซี่เหมือนเดิมนี่แหละ
เออ นี่ทุกคน อย่าเพิ่งรีบกลับกันนะ รอพี่ชายฉันแว้นมารับแป๊บหนึ่ง เนี่ย ฉันโทรตามแล้ว เดี๋ยวก็คงมาแล้วแหละ
โอ๊ยนี่แกจะมาหรือยังเนี่ยเฟิร์สฉันเมื่อยแล้วเนี่ย
งั้นเดี๋ยวโทรตามอีกรอบแล้วกัน พี่ฉันเมามอยกับเพื่อนเสร็จแล้วนะ เมื่อไหร่จะมาเนี่ย เออ เออเร็วๆนะ อืม รอแป๊บนึงนะแก พี่ฉันกำลังมา
ไอ้เฟิร์สนี่แกไม่คิดจะมีรถอย่างเพื่อนเขามั่งเหรอโอ้โหแว้นจนหน้ากร้านแล้วเนี่ย
เอาน่าอย่างน้อยก็ยังมีมอเตอร์ไซค์มารับ เฮ้ย นั่นไงมาพอดีเลย ขอบใจนะที่เราเป็นเพื่อนอ่ะ
เอ้าคุณ เป็นไงบ้างครับ รถขับดีไหมครับ เอ้านี่เป็นเพื่อนกันเหรอครับ ไอ้เฟิร์สแกนี่เรื่องมากนะ แทนที่จะใส่รถเพื่อนไปลงหน้าเต็นท์จะต้องให้ฉันขับรถมารับ เด็กที่เต็นท์ก็ติดลูกค้ากันหมด เออนี่ครับกุญแจ
อืมขอบคุณค่ะ
ขอโทษนะครับที่ผมเอากุญแจมาให้ช้าพอดีลูกน้องติดลูกค้าหมดเลยนะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะนี่คุณเป็นเจ้าของเต็นท์รถเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับเป็นรถผมเอง
อ๋อ
ถ้ารถมีปัญหาอะไรโทรหาผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับเชิญครับ โอ้โหคุณลูกค้า ถ้าผมรู้ว่าเป็นเพื่อนน้องสาวผมเนี่ย ผมลดให้เป็นพิเศษเลยเนี่ย
อ้าวนี่แกเช่ารถมาเหรอชม
นั่นน่ะสิ เห็นบอกว่าชอบเปลี่ยนรถ เจอกันแต่ละทีเนี่ยรถไม่เคยซ้ำกันเลย ที่แท้ก็
ชอบเปลี่ยนรถก็ไม่บอก วันหลังอ่ะ ถ้าจะเช่าอีกอ่ะ โทรหาฉันได้เลยนะ เดี๋ยวฉันให้เด็กที่เต็นท์อ่ะ ขับไปส่งถึงที่พักเลย
เออเธอเป็นน้องของเจ้าของเต็นท์เหรอ
อืม ธุรกิจตกทอดของพ่อแม่อะแต่ฉันขี้เกียจบริหารอ่ะ เลยไปเป็นพนักงานที่อื่น แต่ก็นะ พี่ชายฉันอะจิกอย่างกับอะไร ช่วงเนี้ยฉันก็เลยต้องกลับมาดูแลเพราะลูกค้าเยอะ หลักๆอ่ะ ฉันก็อยู่ที่เต็นท์รถนั่นแหละ
อ๋อ เหรอจ๊ะ
แล้วเธออ่ะ จะเช่ารถกี่วัน
อ๋อ วันเดียวเองจ้ะ
เอางี้ในฐานะเพื่อนกัน ฉันจะบริการให้เป็นพิเศษ พรุ่งนี้เธอไม่ต้องเอารถมาคืนที่เต็นท์นะ เดี๋ยวฉันให้ลูกน้องไปเอา เธอยังอยู่หอเดิมใช่ปะ
ใช่จ้ะ ขอบใจจ้ะ
ยีชมเอ้ย
นี่เดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ เดี๋ยวฉันต้องออกไปโบกแท็กซี่
นี่คราวหน้าเจอกันอ่ะ ไม่ต้องลำบากเช่ารถมาหรอกนะ มันเปลือง ฉันไปก่อนละ
แล้วเจอกันนะทราย
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ไปเร็วเฟิร์สลูกค้าเยอะ
ไปแล้วนะชม ไว้เจอกันล่ะ
เดินผ่านไปแบบนี้คือ ไม่เห็นคนนั่งตรงนี้เลยเหรอ
มีอะไรเหรอคะ
เฮ้ย เป็นแม่บ้านนี่ไม่รู้งาน ฉันมาที่นี่กี่ครั้งแล้ว ไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นใคร
เป็นแฟนคุณผู้จัดการค่ะ
ไปเอาน้ำเย็นมาขวด
ได้ค่ะ
พวกไร้สมอง เรื่องแค่นี้ต้องให้สั่ง ที่รัก เขารออยู่ที่ห้องรับรองแล้วนะ รีบมาหน่อยนะ เขาคิดถึง
ทำไมมารับเร็วจังเลยอ่ะหนูยังไม่เลิกงานเลยนะ
โธ่ที่รัก เขาอยู่บ้านทั้งวันน่ะ เล่นแต่เกมอ่ะ เบื่อจะตายอยู่แล้ว
แล้วเมื่อไหร่จะหางานทำล่ะ จะได้มีอะไรทำไม่ต้องอยู่บ้านเฉย
นี่ โมว่าดีไม่ทำงานทำการ
ๆไม่ใช่อย่างนั้น ก็เห็นว่าเบื่อ ก็เลยอยากให้ลองไปหาอะไรอย่างอื่นทำ จะได้ไม่เบื่อไง
แล้วจะให้ดีมาทำอะไร
อืม ลองมาทำงานที่นี่ไหมล่ะ โมฝากได้นะ
ก็น่าสนใจ ลองทำดู เบื่อก็ลาออก
อืม เดี๋ยวโมจัดการให้
แล้ว ดีต้องทำอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย แม่บ้าน แม่บ้าน
เออมีอะไรเหรอคะ
เอากาแฟแก้วหนึ่ง เอากาแฟสดนะ ไม่เอากาแฟซอง
แต่ว่า กาแฟสดมีแต่ของท่านประธานนะคะ
ของท่านทานแล้วไง กินไม่ได้เหรอ ฉันสั่งให้ไปทำอะไรก็ไปทำเถอะ เอ้า ไปสิ ถ้างานฉันไม่เสร็จนะเธอโดนแน่
มีอะไรกันหรือเปล่าดีม
ก็แม่บ้านแสนซื่อเนี่ยสิ ฉันสั่งให้ไปชงกาแฟสดมาให้ฉันกิน ลีลา
เอ้า ทำไมไม่ไปชงให้คุณดีมเขาล่ะ
แต่ว่า มันเป็นของท่านประธานนะคะ
เออ ฉันรู้แล้ว ไปชงมาเหอะไป แค่แก้วเดียวอ่ะ ไม่มีใครรู้หรอก
แต่มันไม่ดีนะคะ ถ้าใครเขารู้เข้า เขาจะหาว่าเราไม่รู้จักอะไรควรไม่ควร
ดูมันนะโม เถียงคำไม่ตกฟาก เป็นแค่แม่บ้าน จะลองดีเหรอ
พี่ อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่นะ กาแฟแก้วเดียวเนี่ยไม่ตายหรอกมั้ง
ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยว แล้วเอาไปให้ฉันที่สระว่ายน้ำล่ะ เดี๋ยวจะตกงานไม่รู้ตัว
ค่ะ
เป็นไง ทำงานยากไหมคะ
ไม่ยากหรอกงงเฉย เดี๋ยว นี่มันกาแฟซองนี่ เธอคิดว่าฉันโง่จนแยกไม่ออกเลย จะลองดีใช่ไหม โง่อย่างแกคงแยกไม่ออก ลองชิมดูดิว่ารสชาติมันเหมือนกันไหม
เออคือ ดิฉันไม่กล้าเอาของท่านประธานให้คนอื่นกินหรอกค่ะ คุณก็แค่เป็นพนักงานเหมือนกับดิฉัน
หุบปาก แกตกงานแน่ ไปเปลี่ยนกาแฟมาให้ฉัน
ดีม มีอะไรกันอีกอ่ะ เสียงดังเข้าไปถึงข้างในเลย พี่ นี่พี่ก่อเรื่องอะไรอีกอ่ะ
ก็ไม่บ้านไง มันขัดคำสั่งโม มันเอากาแฟซองมาให้ดิมกิน
นี่พี่ ฉันสั่งว่ายังไง นี่พี่บ้องตื้นเหรอ หรือสมองปลาทอง ถึงจำอะไรไม่ได้อ่ะ ฮะ ไปเลยนะ รีบเอากาแฟเนี้ยไปเปลี่ยนให้คุณดีมเดี๋ยวนี้เลยนะ
ค่ะ
ไปชงมาใหม่ แล้วก็กลับมาเช็ดด้วย
ไปสิ
เลวทั้งคู่
คุณพึ่ง
ใครเหรอโม ตกใจมันก็เห็นผี หัวหน้าไปบ้านเหรอ
สวัสดีค่ะคุณพึ่ง
อ้าวหญิง นี่ชงกาแฟให้พี่เหรอ รู้ได้ยังไงว่าพี่จะเข้ามา
เออปกติวันจันทร์คุณเพิ่งไม่เข้าออฟฟิศนี่คะ
พอดีพี่ลืมของ พี่ก็เลยแวะมาเอาของ แล้วนี่กาแฟของพี่ใช่ป่ะ
เออไม่ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วของใครล่ะ จะบอกนะว่าจะกินเอง
เออหนูขอโทษค่ะ
จะกินก็กินไปเถอะ พี่ไม่ได้ว่าอะไรซะหน่อย
อืมหนูไม่กล้ากินหรอกค่ะ
อ้าว ไม่ได้กินเองหรอกเหรอ แล้วแก้วนี้ของใครล่ะ
เออ คือว่า
จริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอหญิง
ท่านประธานหนูบอกแล้วว่าหนูอ่ะไม่ได้โกหก
เธอสองคนเนี่ยทำตัวใหญ่โตจังเลยนะ ที่เนี่ยมันที่ทำงานไม่ใช่ที่บ้านเธอ ที่จะทำอะไรก็ได้ แค่เรื่องกาแฟต้องทำตัวทุเรศกันขนาดนี้เลยเหรอ
คุณพึ่งมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือแม่บ้านนะคะเขาซุ่มซ่ามทำหกเองอะค่ะ
หยุดเลยนะคุณโม ตำแหน่งใหญ่โตแต่ทำตัวไร้สมองมาก ไม่เป็นหัวหน้าที่ดี ไม่เป็นตัวอย่างที่ดี แล้วนี่เธอถือสิทธิ์อะไร เอาแฟนเธอมาทำงานที่นี่ ฝ่ายบุคคลเขารายงานฉันหมดแล้ว
คุณพึ่งคะ ฝ่ายบุคคลเขารับเข้ามาเองนะคะ โมไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
ใครเชื่อก็โง่มากอะ หยุดแก้ตัวได้แล้ว ฉันไล่พวกเธอสองคนออก ถ้าอยากจะใหญ่คับฟ้านะ ไปใหญ่ที่อื่น ไม่ใช่ที่นี่
คุณพึ่งคะ คุณพึ่ง
นี่ฉันต้องตกงานด้วยเหรอ
โอ๊ยจะเอาเงินที่ไหนผ่อนบ้านวะเนี่ย
แล้วเป็นประธานแล้วทำไมไม่บอกอ่ะ
สมน้ำหน้าเวรกรรมตามทัน เดี๋ยวฉันช่วยเก็บของพวกคุณสองคนออกไปจากที่นี่นะคะ
ฉันจะเอาเงินที่ไหนผ่อนบ้านเนี่ย ไหนจะรถอีก